สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปสั้นของช่อง TatianaSeal นะคะ วันนี้มีคลิปสั้นมีประโยชน์มานำเสนอสาวๆหรือเพื่อนๆที่อยากจะกระชับหุ่นในระยะเวลาสั้นๆนะคะสำหรับคลิปนี้จะพูดถึงคนที่ Fat ไม่เยอะมากนะคะ น้ำหนักอาจน้ำหนักตัวอาจจะไม่ได้ถึง ไม่เกิน หกสิบห้า นะคะ เทคนิคง่ายๆเลยนะคะ เทคนิคง่ายๆเลยคุณไม่ต้องไปอดอาหารนะคะ รับประทานปกติเลย สามมื้อปกติ เพียงแต่ว่าคุณถ้าลดแป้งน้ำตาลได้นะคะ คือลดปริมาณลงน้ำตาลที่มันไม่มีประโยชน์ ความหวานทุกชนิดที่ไม่ที่เป็นสารปรุงแต่งทั้งหมดเนี่ย คุณรู้ไหมว่ามันเป็นตัวที่เพิ่มน้ำหนัก ในตัวคุณโดยที่ไม่รู้ตัวเลย แล้วบางท่านเนี่ย สามมื้อก็ซัดทั้งสามมื้อ หรือสี่มื้อห้ามื้อก็ซัดเข้ามาตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณควบคุมแป้งน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตอะไรพวกนี้ได้นะคะ คุณก็จะได้ละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนอีกที่เหลือนะคะก็คือการออกกำลังกาย การออกกำลังกายถ้าทำสม่ำเสมอนะคะ ไม่ต้องโหมหนัก ถ้าคุณตั้งเป้าหมายไว้ว่าภายในสองเดือนนี้ นี่พูดในเคสของคนที่ Fat ไม่เยอะนะคะ ถ้าคุณตั้งเป้าหมายไว้ว่าภายในสองเดือนนี้คุณจะต้อง firm ลงมา slim ลงมานะคะ คุณต้องออกกำลังกายนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ คุณ weight training สัปดาห์หนึ่ง สาม ถึง สี่วันก็ได้นะคะ ทำวันละครึ่งชั่วโมงก็ได้ ส่วนที่เหลือในวันเดียวกันในเวลาเดียวกันหลังจากคุณ weight training เสร็จแล้วคุณก็ cardio นะคะ cardio อย่างน้อยๆนะคะ ก็ขอสัก อย่างต่ำเลยนะคะ สามสิบ นาที cardio หมวดของ cardio นะคะ มีอะไรบ้างก็มีการวิ่งการเดินนะคะ การเดินวงรีนะคะ มันจะมีเครื่องเล่นหรือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ออกที่ยิมนะคะ เพื่อนๆก็ไปวิ่งไปเดินได้นะคะ ที่สวนสาธารณะขออย่างต่ำๆนะคะ สามสิบ นาทีนะคะ สามสิบ นาที ส่วน weight training เพื่อนๆก็ใช้การเล่น squat ดัมเบลนะคะ บาร์เบล โหนราว อะไรพวกนี้นะคะ ก็ใช้เทคนิคที่บ้านที่เรามีอุปกรณ์ที่บ้านอาจจะใช้ขวดน้ำหรืออะไรเป็นตัวช่วยก็ได้นะคะ ส่วนสำหรับคนที่ออกที่ยิมก็จะสะดวกขึ้นมาหน่อยนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์ของยิมเขาก็จะจัดเป็นโซนๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ มุ่งมั่นและสม่ำเสมอนะคะ เผลอๆได้ก่อนสองเดือนด้วยนะคะ เพราะว่านี่คือเป้าหมายแค่สั้นๆนะคะ อันนี้พูดถึงเคสของคนที่ Fat ไม่เยอะนะคะ ส่วนเป้าหมายของคนที่ Fat เยอะเดี๋ยวเราจะมาว่ากันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่อยากจะกระชับหุ่นสวย จำไว้อย่างหนึ่งนะคะ หุ่นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าดีจากภาพที่เห็นแต่มันดีจากข้างในเราด้วยนะคะ มันมี การปรับเปลี่ยนร่างกายฮอร์โมนสมดุลเลือดลมของเราต่างๆด้วยนะคะ ยังไงก็แล้วแต่มันเป็นประโยชน์สำหรับตัวเราต้องไม่โหมหนักจนเกินไปนะคะ ไม่ไม่อ่าไม่ต้องไปรีบร้อนทำสม่ำเสมอ ช้ากว่าคนอื่นหน่อย แต่ถ้าคุณทำสม่ำเสมออ่ะมันก็เหมือนเต่ากับกระต่ายนั่นแหละค่ะ มันก็ไปได้เหมือนกันนะคะ ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาชมแล้วเป็นประโยชน์มีสาระก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
I'm going, going, going crazy. I'm going.